วัสดีทุกคนสำหรับชาว Odin Valhalla Rising สำหรับตัวเกมนี้ครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนไปทำคอนเทนต์ในส่วนของรายละเอียดหรือรีวิวทั้งหมดครับว่าตัวเกมเล่นอย่างไรบ้างครับตัวเกมสามารถขายและหารายได้ได้หรือเปล่าสำหรับคนที่อยากจะรู้เกมมีระบบทานที่จะสามารถเล่นอย่างไรและมีกี่อาชีพวันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับไปทำความรู้จักกับเกมนี้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเก้า ครับรายละเอียดในคลิปนี้ผมพยายามที่จะรวบรวมให้เป็นรายละเอียดที่เยอะมากที่สุดเพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะครับได้รู้ว่าตัวเกมเนี่ยถูกจริตกับเพื่อนๆหรือเปล่าและเราจะรอเล่นในวันที่ ยี่สิบเก้า ได้หรือเปล่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน easycard Top Up สามารถเติมได้ สาม ช่องทาง หนึ่ง จากเพจ Facebook ครับ สอง ก็คือ Line แอด สาม ก็คือจากเว็บไซต์เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ UgPhone ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย UgPhone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเองมือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับและตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราได้อยู่เหมือนเดิมซึ่งมันเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆนะที่ไม่อยากปิดมือถือทิ้งไว้หัวแบตเสื่อมครับไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่าเปลืองค่าเน็ตครับ UgPhone ช่วยตรงนี้ได้มากๆครับราคาเริ่มต้นวันละสิบบาทครับอันดับแรกเรามาพูดถึงเรื่องของสายอาชีพครับนี่ก็คือ patch ล่าสุดของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับผมจะอ้างอิงแบบนี้ละกันในส่วนของเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเข้า patch นี้หรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ Wizard หรือ Mage นั่นเองครับซึ่งสำหรับสายอาชีพนี้นะครับพอเวลาเรากดเข้าไปเราก็จะเห็นว่ามันจะมีอยู่สองสายอาชีพครับสำหรับคลาส Mage หนึ่งก็คือในส่วนของจอมเวทครับซึ่งสายอาชีพนี้ก็จะใช้ในส่วนของพลังเวทเป็นหลักนะครับก็จะมี stun ด้วยตรงนี้ก็จะมีแช่แข็งตรงนี้ก็จะเป็น damage ไฟ Fire Storm นั่นเองครับต่อมาครับเรามาดูสายอาชีพแม่มดกันละกันก็จะถือในส่วนของคาถาสายอาชีพนี้ก็จะโดดเด่นในส่วนของเรื่องของ พี วี พี ซะส่วนใหญ่นะครับเป็นการโจมตีเวทมนต์ครับที่สร้างค่าความเสียหายต่อเนื่องนั่นเองก็จะเป็นการใส่ damage และป้อนคำสาปนั่นเองครับซึ่ง skill ที่สองครับก็จะเป็นการใส่คำสาปครับให้ศัตรูนั้นกลายเป็นหินนั่นเองและ skill ที่สามก็จะเป็นในการใส่พิษนั่นเองครับดูนะครับก็จะเป็นแอนิเมชันโดยมีมังกรพ่นพิษนั่นเองครับตรงนี้ก็จะขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับว่าจะอยากเล่นสายไหนซึ่งคลาสนี้ก็จะเป็นสายแท้งครับก็จะมีสายอาชีพแรกก็จะเป็น Valkyrie นั่นเองครับสำหรับ Valkyrie ก็จะเป็นสายแท้งครับที่เน้นในส่วนของ damage ด้วยตรงนี้ก็จะมี damage หมู่ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น skill สุดท้ายตอนเลเวลหกสิบนั่นเองโดยมีการกระทุบพื้นนะครับโดยมี damage หอกที่พุ่งขึ้นมาสำหรับสายอาชีพนี้ครับก็จะถือขวานสองมือนะครับซึ่งสายนี้ก็จะมีความสามารถในการบุกทะลวงแบบโจมตีครับก็จะเป็นแนวหน้าสาย fighter นั่นเองครับก็จะมี damage ระยะไกลด้วยและ debuff ต่างๆที่จะเพิ่มให้กับตัวละครด้วยครับ skill แรกก็จะเป็นการพุ่งนะครับแล้วก็ stun ด้วย skill ที่ สอง ก็จะเป็นการปาขวานแล้วก็มี damage นะครับเป็น damage หมู่ skill ที่ สาม ก็จะเป็นการตึงโซ่ โดยการตึงโซ่ก็จะเป็นการตึงโซ่ damage หมู่ครับสามเป้าหมายนั่นเองสำหรับคลาสต่อมาครับก็จะเป็นคลาสในส่วนของนักดาบหรือ Berserker นะครับซึ่ง Berserker ก็จะแบ่งออกเป็นสาม class class แรกก็จะเป็นดาบโล่ครับ ดาบโล่ก็จะเป็นสายถึกนะครับก็จะมีการชนการ stun ด้วย แล้วก็จะมีโซ่นะครับเพื่อดึงศัตรูเข้ามาหาในส่วนของดาบใหญ่หรือดาบสองมือนั่นเองครับก็จะมี skill ดึงโซ่ และติด provoke ด้วย และจากนั้นก็จะเป็น skill หมู่ โดยใช้ดาบฟาดฟันครับ โดยสามเป้าหมายก็จะติด damage ด้วยเหมือนกัน skill นี้ก็จะเป็น skill เพิ่ม buff และก็เพิ่มโล่ให้กับตัวเองด้วยครับ ต่อมาครับก็คือค้อน สอง มือ ซึ่งสายอาชีพนี้ก็จะโดดเด่นมากๆครับในเรื่องของ พี วี พี นั่นเองครับ เพราะว่าจะเป็นสายอาชีพที่มีการลบล้างสถานะผิดปกติ หรือลบล้าง debuff ครับ แล้วก็ทักษะในการโจมตีประชิดที่มี damage ที่ค่อนข้างแรงเหมือนกันครับสำหรับ skill แรกครับก็คือขว้างค้อนออกไปครับค้อนก็จะทำให้ศัตรูนั้นลดค่าต้านทานสถานะผิดปกตินั่นเองครับหรือลดการต้านทาน debuff skill ที่สองครับก็คือการพุ่งแล้วก็ stun นั่นเองครับ ต่อมาครับ skill ที่ สาม ก็คือการพุ่งแล้วก็ใช้ค้อนทุบพื้น จากนั้นก็ติด stun ครับแล้วก็ทำ damage สายฟ้านะครับในวงรอบด้วยเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นอาชีพที่โหดมากพอสมควรครับสำหรับสายอาชีพนี้ ต่อมาสำหรับ class Rogue นั่นเองครับ Rogue เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สอง สายสายแรกก็จะเป็น Hunter หรือธนูนั่นเองครับที่จะมี ดี พี เอส ที่ค่อนข้างสูงใครที่ชอบสายที่ยิงระยะไกลและทำ damage ครับตรงนี้ก็จะใช้ได้ทั้ง พี วี อี และก็ พี วี พี มากพอสมควรครับมีการวางระเบิดนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูนั้นติด stun หมู่ด้วยครับแล้วก็จะมีการยิง damage ที่เป็น damage ที่ค่อนข้างแรงมากพอสมควรครับแล้วก็จะมีการเพิ่มออร่าเกราะหรือ barrier ให้กับตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับ ต่อมาครับก็คือในส่วนของ Assassin ซึ่ง Assassin นะครับก็จะเป็นสายที่มีความเร็วในการโจมตีประชิดนั่นเองครับ ซึ่ง skill แรกนะครับก็จะโจมตีศัตรูด้วยมีดสั้นครับ ซึ่ง skill ที่ สอง ก็จะเป็นการหายตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเอาไว้ล้วงนะครับฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง ใครที่ชอบสายนี้นะไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างดีมากพอสมควรครับ skill นี้นะครับก็จะใช้สัญลักษณ์ทั้งหมดครับเพื่อโจมตีศัตรูและดูดซับความเสียหายส่วนหนึ่งเป็น เอช พี หรือว่าดูดเลือดนั่นเองครับ Assassin ก็จะมีดูดเลือดด้วยนะครับสำหรับภาคนี้คลาสต่อไปครับเรามาดูในส่วนของคลาสหมอนะครับหรือพระของเรานั่นเองครับซึ่งพระก็จะแบ่งออกเป็น สาม สายครับหนึ่งก็คือในส่วนของพระแท้นั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็น full sup เลยก็ว่าได้นะครับซึ่ง full sup นะครับก็จะมี damage ที่เบากว่าสายอาชีพอื่นนะครับแต่ว่าจะเน้นในส่วนของการ heal หรือการเพิ่ม buff นั่นเองครับผม อันนี้ก็จะเป็นการ heal หมู่นะครับโดยใช้ต้นไม้และก็วง heal และตรงนี้ก็จะเป็นการชุบนั่นเองครับสายอาชีพนี้ก็จะมี skill ชุบด้วยนะครับชุบมาแล้วก็จะฟื้นฟู เอช พี และก็มีอมตะด้วยนะครับ สามจุดห้า วินาทีครับผมต่อมาครับก็จะเป็น Paladin ครับสายนี้ก็จะเป็นบอกเลยนะครับว่ามีทั้งดูดเลือดมีทั้ง heal มีทั้ง damage ที่โจมตีศัตรูอย่างรุนแรงเหมือนกันครับและทำให้ศัตรูนั้นสามารถติด slow ได้เหมือนกันซึ่งสายอาชีพนี้ก็จะเป็นสายอาชีพที่น่าสนใจมากๆสำหรับพระนั่นเองครับ ต่อมาครับก็คือสายอาชีพในส่วนของพินนะครับหรือ bard นั่นเอง ซึ่งสายอาชีพนี้ก็จะเป็นกึ่ง damage และก็ในส่วนของ heal นั่นเองครับแล้ว skill แรกที่น่าสนใจก็จะเป็น skill หมู่นะครับที่จะใช้วงดนตรีทำ damage ต่อฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับสำหรับ skill ที่สองนะครับก็จะเป็นการเพิ่ม buff ในส่วนของหลบหลีกนะครับและก็แม่นยำให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น skill ที่ Rhapsody นะครับที่จะเพิ่ม skill ที่มีสัญลักษณ์ Rhapsody ให้มีคุณสมบัติที่ดีและแรงมากขึ้นนั่นเองครับโอเคทั้งหมดก็จะเป็นในเรื่องของระบบครับทีนี้เราเข้าไปดูในส่วนของระบบเกมครับผมจะรีวิวทั้งหมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นสายอาชีพก็อาจจะยาวหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยที่อยากจะดูนะครับหรือถ้าใครอยากจะดูที่มันรวดเร็วก็สามารถ ข้ามไปในช็อตนี้ได้นะครับเพื่อที่จะรีวิวให้ครบและก็มีรายละเอียดที่สูงมากขึ้นนั่นเองครับส่วนตัวของระบบเกมนั่นเองครับเริ่มแรกเลยเรามาดูในส่วนของระบบกาชา ซึ่งระบบกาชาต้องบอกไว้ก่อนครับถ้าในตัวเกมนะครับมีกิจกรรมแจกกาชาให้กับเรา เราก็จะสามารถนะครับมีทานที่ดีและก็มีทานใช้ณช่วงเริ่มต้นเกมนั่นเองครับถ้าเราไม่มีทานหรือว่าอะไรที่ใช้ในการเล่นเกมนะครับในช่วงแรกนะเราก็อาจจะทำตัวช้าหน่อยพอสมควรนะครับแต่ในส่วนของที่ผมไป test มานะครับเขาก็มีการแจกทานให้กับเราสุ่มนะครับผมตรงนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยได้ทานที่ระดับสีฟ้ามาเล่นนะครับก็จะทำให้เราสามารถเร่งเลเวลได้ในช่วงเริ่มต้นนั้นพอสมควรนะครับเอาละครับในส่วนของเรื่องของทานเนี่ยผมจะอธิบายตั้งแต่ระดับนะครับระดับเนี่ยเราไล่ไปเลยครับตั้งแต่ขาวเขียวฟ้านะครับแล้วก็ม่วงแล้วก็ทองแล้วก็แดงนะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับของทานต่างๆทุกสายอาชีพเลยนะครับและข้อดีนะครับของระบบของทานเนี่ยก็คือว่าเราสามารถสลับสับเปลี่ยนไปเล่นสายอาชีพไหนก็ได้อย่างเช่นครับผมเล่นสายอาชีพหมอหมอเนี่ยก็จะสามารถ swap นะครับไปเป็นทุกสายอาชีพได้ก็คืออย่างเช่นพระแท้หรือถ้าอยากจะไปไปเป็นหรือถ้าอยากไปเป็นพาลาดินก็สามารถ swap ไปได้ครับหรืออยากจะไปเป็นในส่วนของ bard หรือพินนั่นเองครับก็จะสามารถ swap ไปได้เลยโดยเราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรครับขอแค่ว่าเราเนี่ยมีในเรื่องของชาร์ตนั่นเองครับเอาละครับเรื่องของระบบสุ่มสมมุติว่าผมเนี่ยอยากจะไปเป็นในส่วนของหมอนะครับผมอยากไปถือคาถาแบบนี้ผมก็จะสามารถทำการ swap ได้เลยเราเนี่ยจำเป็นต้องหยุดนิ่งนะครับห้ามมีการต่อสู้ใดๆถ้าเรามีการต่อสู้ใดๆเนี่ยเราจะไม่สามารถนะครับ swap ไปฐานอื่นได้อย่างเช่นครับแบบนี้เราก็ต้องนิ่งอยู่แบบนี้ครับและเราก็กดเข้าไปที่ฐานจากนั้นนะครับเราก็เลือกฐานที่เราอยากจะ swap ไปอย่างเช่นผมอยากจะเป็นหมอโดยถือคาถาแบบนี้ครับผมก็สามารถกดเลือกแบบนี้ได้ปุ๊บ จากนั้นผมก็จะถือคาถาครับแล้วก็เป็นหมอเลยและทุกอย่างนะครับก็จะเปลี่ยนแปลงตามด้วยไม่ว่าจะเป็น skill ต่างๆก็จะกลายเป็นอาชีพคลาสนั้นที่เราย้ายไปนั่นเองครับก็ดีนะครับในการเปลี่ยน swap ทานต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วมันมีประโยชน์อะไรครับอย่างเช่นนะครับ ซึ่งเราสุ่มกาชาเนี่ยเราไม่ได้แบบว่าการันตีเลยสมมุติว่าผมเล่นในส่วนของพินแบบนี้ ผมสุ่มกาชาออกมา มันไม่ได้การันตีเลยนะว่าจะต้องเป็นพินทุกอันเลยที่เราสุ่มออกมา มันจะทำการสุ่มแบบกระจายนะครับโดยสามคลาสสามอาชีพ อย่างเช่นครับเราเนี่ยเล่นในส่วนของพินอยู่แล้วแล้วเราซื้อ skill ในส่วนของพินที่เราอยากจะปั้น แต่นะครับพอเราสุ่มออกมาเราได้ทานม่วงหรือทานทองที่เป็นในส่วนของ Paladin เราก็ต้องอยากจะไปเล่น Paladin ใช่ไหมครับเพราะว่าทานมันค่อนข้างสูง เราก็สามารถ swap ตรงนี้ได้ แต่ แต่สิ่งที่สำคัญครับเราเนี่ยจำเป็นต้องไปซื้อในส่วนของ skill มาใช้งานใหม่อีกครั้งครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นการสิ้นเปลืองในเรื่องของการหาโก โกก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของเกมนี้นะครับแล้วครับพอเราเข้าใจในเรื่องของทานแล้ว เราก็มาดูนะครับระบบกาชาเนี่ยก็จะมีหลากหลายหนึ่งก็คือในส่วนของเรื่องของทานอาวุธเหมือนกันครับทานอาวุธเนี่ยก็จะแตกต่างเหมือนกันเห็นไหมครับก็จะมีพินพิน Paladin พระนั่นเองครับผมตรงนี้นะก็ขึ้นอยู่กับการสุ่มของเราครับว่าเราจะได้ทานสีอะไรนั่นเองครับระบบกาชาต่อมาก็คือเรื่องของสัตว์เลี้ยงครับซึ่งสัตว์เลี้ยงก็จะแบ่งออกเป็นสองลักษณะ ลักษณะแรกก็คือสัตว์ขี่บนดินครับลักษณะที่สองก็คือสัตว์ขี่บนอากาศนั่นเองครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบ่งออกเป็นสองเลยนะครับกาชาก็จะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบเหมือนกันตรงนี้ก็จะเปลืองงบประมาณค่อนข้างเยอะพอสมควรซึ่งถ้าในตัวเกมนะครับเขาแจกกาชาตรงนี้เป็นกาชาฟ้าให้เราฟรีเราก็จะสามารถทำตัวในช่วงแรกได้นั่นเองครับทีนี้เรามาดูในส่วนของเรื่องของค่าสถานะแล้วกันนะครับค่าสถานะสัตว์ขี่บนดินครับก็จะมีนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสองลักษณะหนึ่งก็คือต้านทานสถานะผิดปกติครับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สองก็คือลด cooldown นะครับลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับถ้าเราไปดูทานทองนะครับทานทองเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันก็จะเยอะนะครับตามลักษณะที่เราใช้เลยนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะต้านทานสถานะผิดปกตินะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลด cooldown เนี่ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยิ่งทานสูงเท่าไหร่นะครับเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยเยอะมากขึ้นนั่นเองครับความสามารถมันก็จะเก่งขึ้นที่ในเรื่องของสัตว์บินนะครับสัตว์บินเนี่ยก็จะมีค่าคุณสมบัติเหมือนกันครับก็คืออันแรกเนี่ยก็จะเป็นลดค่าความเสียหายทั้งหมดลงนะครับอันตรงนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นลดค่าความเสียหายทั้งหมดลง แปดเปอร์เซ็นต์ อันที่สองครับก็คือจะได้ค่าประสบการณ์ครับหรือ อี เอ็กซ์ พี ที่เพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็จะสามารถเร่งเลเวลไวกว่าชาวบ้านนั่นเองครับแต่ถ้าตัวเกมนะครับแจกเป็นปีกฟ้าแบบนี้เราก็จะได้นะครับโบนัส อี เอ็กซ์ พี ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับซึ่งกาชาต่อมาครับเรามาดูนะครับกาชายังไม่หมดเท่านี้ซึ่งกาชาเนี่ยก็จะมีกาชาในส่วนของเรื่องของ rune ด้วยเหมือนกันครับ rune เนี่ยก็จะเป็นกาชาอีกรูปแบบหนึ่งซึ่ง rune ต่างๆนะครับก็จะจัดล็อกหรือจัดเซตนะครับตามเซตของมันเลยและตามระดับสีด้วยนะครับเราสามารถกดดูตรงนี้ได้นะครับสีต่างๆของ rune ก็จะเพิ่มค่าคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปครับเราก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะเป็นค่าความเสียหายระยะประชิดนะครับก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับระดับ rune ที่เรายัดเข้าไปนั่นเองครับจะมีในส่วนของเซตความเสียหายระยะไกลนะครับเซต heal เซตแม่นยำเซตโอกาส cri ต่างๆครับผมตรงนี้นะก็จะไม่ลงลึกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกาชาอีกรูปแบบหนึ่งด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเวลาเราสุ่มมาตัวไหนที่มันซ้ำหรือตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้เราก็สามารถนำมาผสมได้ เพื่อที่จะขึ้นระดับขั้นต่อไป ตัวนี้ก็จะเป็นการย่อยเพื่อที่จะหา rune ชิ้นใหม่นั่นเองครับ ทีนี้ผมพาเพื่อนๆไปดูใน shop นะครับ ซึ่งกาชาเราสามารถซื้อฟรีได้นะ โดยกาชาฟรีนะครับเราสามารถซื้อด้วยร้านค้า shop นั่นเองครับ โดยร้านค้า shop เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เลเวลสามสิบ ขึ้นไปนะครับ เราก็สามารถซื้อตรงนี้ได้ แล้วก็เห็นว่าพิมพ์นิยมเหมือนกันทุกเกมครับ พอเลเวลเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็สามารถซื้อกาชาฟรีต่อวันได้นั่นเองครับ ตรงนี้นะก็จะมีกาชาในส่วนของเรื่องของทาน อาวุธ แล้วก็สัตว์ขี่และก็ rune นะครับ แล้วก็ระบบพรด้วยเหมือนกันครับ กาชาก็จะแบ่งออกประมาณนี้นะครับผม บางข้อมูลผมอาจจะพูดไม่หมดนะ เพราะว่าบางข้อมูลเนี่ยระบบนะครับยังไม่ปลดเพราะว่าผมเพิ่งเล่นเลเวลมานะครับ ถ้าผมเลเวลสูงเนี่ยปลดหมดผมก็จะได้อธิบายทั้งหมดนะครับผม การสุ่มกาชาเอฟเฟกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ถ้าไม่มีสีอะไรก็ดูกันง่ายๆครับก็คือสีขาวนะครับ ถ้าแต่ถ้ามันมีสีแดง สีส้ม สีสีแดง สีม่วง สีฟ้าอะไรเนี่ย ก็จะได้ tier ที่มันสูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสุ่มกาชาเหมือนกันนะ อย่างที่เราเห็นครับทุกอย่างมันคือระบบพิมพ์นิยมของเกาหลีครับ ต่อมาก็คือในเรื่องของ skill นั่นเองครับ ซึ่งค่า skill ต่างๆนะครับเราสามารถอัปเกรด skill ได้ อย่างเช่นนะครับของผมนะถ้าผมเล่นในส่วนของสายพิณหรือบาทนะครับ ผมอยากจะอัพในส่วนของดูดเลือด เพื่อให้เปอร์เซ็นต์ดูดเลือดของเรามันเพิ่มขึ้น ผมก็จะสามารถตีบวกอย่างนี้ครับ ซึ่งเราสามารถตีบวกนะครับได้ถึงบวกสิบ สูงสุดก็คือบวกสิบนะครับ การตีบวกบวกสิบเนี่ยเราต้องไปหาของชิ้นนี้ครับ การหาของชิ้นนี้เนี่ยง่าย ๆ เลย มันก็จะบอกเราอยู่แล้วครับว่าเราเนี่ยควรที่จะไปหาจากได้จากที่ไหนได้บ้างนะครับ ตรงนี้เลยพอเรากดขึ้นมาเขาก็จะบอกตำแหน่งครับ dungeon ไหนที่ drop หรือ map ไหนที่มัน drop ของชิ้นนี้เราก็มาสามารถนำมาอัปเกรดได้เต็ม สิบ นะครับผม ซึ่งเงื่อนไขการตีบวกเนี่ยง่ายๆครับ หนึ่ง ไปหา สอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์การันตีนะครับ สอง ไปหา เจ็ด ถ้าตีล้มเหลวขั้นจะไม่ลด แต่ถ้าบวก แปด ไปหาบวก สิบ ล้มเหลวขั้นจะลดนะครับ อันนี้ก็คือเงื่อนไขในการตีบวก skill ต่างๆ ทุก skill เราสามารถตีบวกได้เลย ซึ่งบาง skill ก็จะมีเงื่อนไขนะครับ ไม่ใช่ว่าเราสามารถกดใช้ได้เลย อย่างเช่นครับ ถ้าสมมุติว่าบาง skill นะครับที่เราอยากจะจัดเข้าไปในส่วนของ auto เราก็สามารถติ๊กตรงนี้ได้ครับ และเราเลือกนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็จะมี สามสล็อตเลย skill ต่างๆนะครับ เวลาเราใส่เข้าไป เราสามารถกด auto ครับ ซึ่งเราก็จะเห็นลูกศรนะครับ ถ้าเป็นลูกศรแบบนี้ให้เราดึงลงแบบนี้ครับ พอเราลากลงเนี่ยมันก็จะเป็นลูกศรแบบนี้ ตรงนี้ก็คือการใช้งาน skill แล้วนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากใช้งาน ซึ่งเราก็สามารถดึงขึ้นครับ ดึงกลับได้แบบนี้ครับ และการที่เราใช้งานแต่ skill ต่างๆนะครับที่เรายัดเข้าไปในสล็อตแบบนี้ เราสังเกตนะครับ มันจะมีค่า mana ตรงนี้ครับข้างล่าง ซึ่งค่า mana ตรงนี้เราสามารถเปรียบเทียบได้จากที่ไหนครับ ว่าเราจะสามารถใช้ mana พอ หรือ mana ไม่หมดในการฟาร์มของเราครับ เราสามารถกดออกครับ แล้วก็ไปดูที่โปรไฟล์คลิกที่ตรงเลือดแล้วก็ mana ครับ เราสามารถเลื่อนลงดูตรงนี้ได้ครับ ข้างล่างเนี่ยมันจะบอกว่า เอ็ม พี mana ของเราเนี่ย เอ็ม พี Regen เนี่ยของเราเนี่ยมีค่าหน่วยอยู่ประมาณเท่าไหร่ของเรา สิบสอง ใช่ไหมครับ แล้วค่า mana skill ของเราครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดแปดแปด ซึ่งมันก็จะพอกันนะครับ ซึ่ง mana ของเรามันก็จะ regen เวลาเราฟาร์มแบบนี้ครับ mana ของเรามันก็จะเต็มหลอดเรื่อยๆ มันก็จะไม่ลดนะครับผมประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นหลักการในการตั้งค่า skill ในการฟาร์มครับ ซึ่งถ้าเราอยากจะได้ เอ็ม พี Mana Regen ที่มันเยอะ มันก็จะมีการอัพครับหนึ่งก็คือในส่วนของเรื่องของค่าสมุดหรือ codex นั่นเองครับ อย่าลืมนะครับเกมนี้ระบบ codex พิมพ์นิยมเลยครับผม เราก็สามารถกดฟิลเตอร์แบบนี้ได้ครับ แล้วก็ไปหาค่า เอ็ม พี แล้วก็ในส่วนของ เอ็ม พี Regen ในส่วนตรงนี้เราก็หาดีๆนะครับ มันก็จะมี เอ็ม พี Regen ในส่วนของค่า เอ็ม พี ต่างๆ แล้วก็กดขึ้นมาแล้วก็จะมีในส่วนของเรื่องของการยัดคัมภีร์ครับ ยัดตามนี้เราก็จะได้ในส่วนของ เอ็ม พี แล้วก็ค่า เอ็ม พี Regen นั่นเองครับ นี่เรามาดูระบบซื้อขายนะครับ คนที่สนใจในเรื่องของระบบซื้อขาย พอเราเดิน quest มาสักพักครับ เราสามารถมาตั้งร้านค้าขายของได้ครับ โดยร้านค้าขายของเราสามารถใส่ราคาได้แบบไม่จำกัดเลยครับ ตรงนี้นะใครที่อยากจะเทรดเพชรหรือขายเพชรกัน ก็จะสามารถใช้ตรงนี้เนี่ยสะดวกมากๆ อย่างเช่นทำของขาวมาตีบวกสักประมาณบวกหกบวกเจ็ดบวกแปดแล้วมาตั้งราคาสักแปดร้อยเพชรเพื่อที่จะเทรดให้กับเพื่อนๆอย่างนี้ก็ได้นะครับผมตรงนี้นะแล้วแต่เพื่อนๆเลย เพราะการตั้งราคามันคืออิสระนั่นเองครับ สมมติว่าผมตั้งแบบนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับมาดึงก็จะเป็นการเทรดเพชรอีกรูปแบบหนึ่งก็ซื้อขายข้างนอกกันเองนะครับ ตรงนี้นะก็จะสะดวกมากๆครับในการซื้อขายของในตลาดต่างๆเนี่ยก็จะขายนะครับของเช่นของฟ้าของเขียวของม่วงนะครับขึ้นอยู่ตามระดับของคอนเทนต์ของเกมที่มันไปเรื่อยๆนั่นเองจากเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่มันเพิ่งเปิดนะครับมันก็จะมีแค่ของฟ้าที่นำมาขายในตลาดกลางนั่นเองครับทีนี้เราไปดูในเรื่องของระบบซื้อขายของในเมืองครับหรือ shop อยู่ในเมืองว่ามี เอ็น พี ซี ตัวไหนบ้างพอเราเข้ามาในเมืองนะครับทุกๆเมืองเลยเพื่อนๆสังเกตนะครับว่ามันจะมีสัญลักษณ์นะครับข้างข้างล่างเนี่ยอยู่ที่สี่สัญลักษณ์นะครับเราไปดูสัญลักษณ์แรกครับเดี๋ยวอันดับแรกผมขอไปซื้อยาก่อนถ้าสมมุติว่าเราอยากจะซื้อยาในเมืองเรากดรูปยาแบบนี้ครับมันก็จะวิ่งไปหา เอ็น พี ซี ในการซื้อยาครับเราก็สามารถซื้อตรงนี้ได้เลยพอเราซื้อยา ตรงทางด้านซ้ายครับเราก็เห็นว่ามันจะมีอาหาร buff ด้วยนะครับก็อย่าลืมซื้อตรงนี้ด้วยอาหารพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนดูว่ามันใช้อะไรบ้างนะครับสิ่งที่จำเป็นที่เราต้องมีอันดับแรกนะครับเกมเนี่ยเขาเขาจะแจกให้กับเราอยู่แล้วเราไม่ต้องห่วงนะครับซึ่งของต่างๆเราก็ซื้อได้เลยนะครับตามงบประมาณที่เราซื้อแต่ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะนะเราก็ต้องเก็บโกไว้ด้วยนะครับการที่จะนำของนะครับหรือพวก buff พวกนี้นำลงมาใส่สล็อตข้างล่างนะครับให้เราติ๊กตรงนี้นะครับผมมันก็จะเป็นสล็อตอยู่แล้วสล็อตเนี่ยจะมีสี่ระดับนะครับเราก็สามารถดึงของที่เป็น buff เนี่ยลงมาข้างล่างได้นะครับเวลาเราอยากจะกดใช้เนาะตามธรรมเนียมเลยมีเลือดมี เอ็ม พี มี เอช พี มี damage นะครับประมาณนั้นตรงนี้นะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการซื้อขายของต่อไปครับเรามาดูหมายเลขต่อไปก็คือหมายเลขสองครับหมายเลขสองก็จะเป็นเรื่องของค่า skill ครับในส่วนของการซื้อ skill เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกครับมันใช้โกในการซื้อแต่การซื้อเพื่อนๆเนี่ยต้องดูดีๆนะครับว่ามันเหมาะมันคือสายอาชีพเราหรือเปล่าถ้าไม่ใช่สายอาชีพเราเราก็อย่าไปซื้อนะครับเราติ๊กขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าอันนี้เนี่ยเป็นสายอาชีพเราแล้วเขาก็จะบอกนะครับว่าสายอาชีพเราไหม ถ้าเป็นสายอาชีพเราเราก็ซื้อได้นะครับผมในเรื่องของ skill อันนี้เราต้องเลเวลสามสิบห้านะครับแต่มันก็เป็นสายอาชีพของเราเราถึงจะสามารถซื้อได้ใช่ไหมครับแต่ละคัมภีร์เขาก็จะเขียนบอกอยู่นะครับมันก็จะเป็น skill ม่วงเลเวลสี่สิบสายอาชีพเราแบบนี้นะครับก็จะบอกตามนี้เลยแต่ถ้าตัวไหนไม่ใช่สายอาชีพเราครับเราติ๊กขึ้นมาเห็นไหมครับมันจะเป็นตัวหนังสือสีแดงแบบนี้เราก็อย่าไปซื้อนะครับซึ่งสายอาชีพเราล่ะเขาจะจัดไว้ตั้งแต่ชั้นบนเลยนะครับถ้าชั้นล่างๆเนี่ยลงมาเห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอีกคลาสหนึ่งหรืออีกสายอาชีพหนึ่งนะครับผมต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของคลังคลังเนี่ยก็จะเป็นเลขที่หนึ่งนะครับพอเราวิ่งไปเนี่ยมันก็จะไปที่ในส่วนของคลังครับเราก็สามารถนำของทุกอย่างเข้าไปในคลังได้นั่นเองครับว่าเราจะจับยัดอะไรเข้าไปอย่างเช่นเราฟาร์มของหรือของที่เราค้างในการตีบวกอยู่นะครับต่อมาครับหมายเลขสามเนี่ยหมายเลขสามก็จะเป็นการแลกเหรียญกิจกรรมต่างๆครับแรกนะครับก็จะเป็นเหรียญในส่วนของ Achievement นั่นเองครับ Achievement ก็สามารถแลกในส่วนของชานม่วงได้นั่นเองครับแต่มันใช้เยอะมากนะครับตั้ง สี่หมื่น เลยนะก็อันดับแรกก็ถ้าเป็นไปได้ก็มาแลกในส่วนของทานฟ้านะครับถ้ามันยังไม่ตรงสายตัวเองเนาะที่เราได้นะครับจากกิจกรรมต่างๆซึ่งแต้มตรงนี้เราก็ได้จาก Achievement นั่นเองครับเราก็สามารถกดดูตรงนี้ได้ Achievement ต่างๆนะครับพอเราผ่านไปเห็นไหมมันจะได้เป็นแต้มแบบนี้ขึ้นมาให้กับเราครับเก็บสะสมอยู่ใครที่ผิดหวังในเรื่องของทานครับผมก็จะบอกว่าเราก็ยังมีโอกาสได้ทานม่วงนะครับเราดูตรงนี้นะครับอันแรกเลยเป็น Achievement เรากดขึ้นมาแบบนี้ครับเขาเนี่ยจะมอบทานให้กับเราฟรีเลยนะครับเลเวลแรกครับเลเวลยี่สิบเขาให้ทานเขียวเรามาเลเวลสามสิบครับขอขอให้ทานอาชีพทานฟ้ามาครับเลเวลในส่วนของสี่สิบครับเราได้ทานในส่วนของสัตว์เลี้ยงเลเวลห้าสิบเราได้ในส่วนของทานฟ้าสัตว์บินครับ เลเวลในส่วนของหกสิบเราได้ทานม่วงครับที่เป็นทานอาชีพเลเวลเจ็ดสิบเราได้ทานสัตว์ขี่นั่นเองครับผมเห็นไหมครับก็จะมีของการันตีที่แบบฟรีๆให้กับเราอยู่แล้วแต่เราต้องเล่นเลเวลนะครับอันนี้ก็เป็นของสายฟรีนะอืมประมาณนี้นะครับพอเรากดเข้าไปมันก็จะมีหลายเหรียญนะครับเหรียญแรกก็จะเป็นเหรียญในการทำ quest ใช่ไหม achievement นะครับเหรียญที่สองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญอีกเหรียญกิจกรรมหนึ่งนะครับก็สามารถนะครับซื้อในส่วนของใบอัปเกรดนะครับของ skill ฟ้าได้เหมือนกันครับมีอัปเกรด skill ม่วงเหมือนกันแล้วก็มีหินออฟนะครับที่เราสามารถหาแลกได้ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญพวกกิจกรรมต่างๆที่เราทำ quest นั่นแหละครับต่อมาก็จะเป็นเหรียญกิลนะครับตรงนี้เนี่ยเหรียญกิลก็ใครที่เข้ากิลแรกๆนะครับก็จะได้เหรียญพวกนี้เยอะซึ่งเหรียญกิลนะครับก็จะสามารถแลกหนึ่งก็คือของม่วงครับได้เหมือนกันนะครับผมถ้าเราอยากจะได้อุปกรณ์ชุดม่วงนะครับตรงนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจว่า patch เรานะครับมันจะเข้ามาหรือเปล่านะทีนี้เรามาดูอีกระบบหนึ่งครับระบบต่อมาก็คือเรื่องของระบบ craft ระบบ craft เนี่ยอธิบายสั้นๆเลยครับพิมพ์นิยมก็คือเหมือนกันเกือบทุกเกมนะครับเวลาเรา craft ของนะครับเราก็จะดูแบบนี้แหละก็จะมีวัตถุดิบต่างๆที่เราสามารถหาได้จากใน map แล้วก็ใน dungeon ซึ่งถ้าเราไม่รู้ว่าจะหาจากที่ไหนเรากดแบบนี้เลยครับเห็นไหมเขาก็จะบอกเราเลยว่า ของชิ้นนี้มันหาจากที่ไหนเนี่ยกดแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นตัวหนังสือเขาก็จะบอกเลยว่าเอ้ยตรงนี้ได้จากการย่อยนะย่อยของมันถึงจะได้อะไรแบบนี้ตรงนี้ได้จากการฟาร์มที่ไหนเขาก็จะบอกหมดเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะตรงนี้เรื่องของระบบนะครับค่อนข้างที่จะง่ายและก็สะดวกนะในเรื่องของระบบครับก็จะเป็นระบบเซตเหมือนกันครับก็จะมีเซตอ่าก็จะมีเซตโจมตีเซต mana นะครับเซตแม่นอันนี้เซต เอ็ม พี เห็นไหมครับมีเซตแม่นนะครับเซตถึกอะไรต่างๆก็จะแบ่งออกตามพิมพ์นิยมเลยนะครับระบบครับขอไม่พูดอะไรที่มันเยอะมากนะครับขอแค่อ่าขออีกระบบที่มันสำคัญดีกว่านะครับก็คือระบบเรื่องของพร buff นั่นเองครับซึ่งระบบพรเนี่ยพอเราเวลมาสักพักนะครับเขาจะให้เรากด หนึ่งแสนโกนะครับเพื่อเปิดระบบ buff นั่นเองครับพอเราเปิดมาเนี่ยเราสามารถอัปเกรดต่อไปได้ครับโดยใช้หินหินที่เราหาได้จากในดันนะครับหินเขียวตรงนี้ก็จะเพิ่มเลเวลของ buff พรนั่นเองครับ buff พรตรงนี้เนี่ยทำงานอย่างไรหนึ่งก็คือนะครับเราเนี่ยจำเป็นต้องไป craft ขวดม่วงครับเพื่อใช้พรที่เรามีอยู่ซึ่งพรณปัจจุบันที่ผมมีอยู่พลังโจมตีบวกมาหนึ่งหน่วยครับในระยะเวลาห้านาทีนะครับถ้าเราอยากจะได้พลังโจมตีที่มันเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับเราก็บวกเลเวลนะครับเข้าไปอีกเห็นไหมครับเราก็ไปหาฟาร์มหินตรงนี้มาแล้วก็บวกเลเวลครับเพื่อให้พรของเราเนี่ยพลังโจมตีมันก็จะเพิ่มเป็นสองนะครับผมประมาณนั้นนะอันนี้ก็จะเป็นหลักการทั้งหมดเนี่ยก็จะมีเจ็ดเลเวลนะครับในการอัพเลเวลนะถ้าเราอยากจะใช้พรตรงนี้เราก็ craft ขึ้นมาครับ craft ขวดตรงนี้เลยการ craft ขวดเนี่ยมันก็จะใช้หินนะครับผมตรงนี้นะหินตรงนี้ก็ได้จากการย่อยของแล้วก็ได้จากการฟาร์มครับได้ง่ายมากๆนะครับเป็นหินขั้นแรกของเราที่เราได้เลยแล้วก็ craft ขึ้นมาอย่างนี้ครับพอเรา craft ขึ้นมาแบบนี้นะครับขวดตรงนี้เนี่ยมันจะไปอยู่ไหนมันก็จะไปอยู่ทางด้านข้างล่างนะครับผมตรงนี้ถ้าเราอยากจะใช้พรถ้าเราอยากใช้พรตอนไหนเราก็กดใช้ครับอย่างเช่นลงดัน พี วี พี ต่างๆเราก็กดใช้ตรงนี้ได้กดตึ๊กเราก็จะได้พรเห็นไหมครับก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นมาหนึ่งหน่วยนั่นเองครับผมระบบต่อมาครับผมขอพูดในส่วนของเรื่องระบบกิลซึ่งระบบกิลนะครับเกมนี้ก็จะมีการโยน war guild ด้วยเหมือนกันครับแต่คอนเทนต์นะครับก็จะมีไม่ค่อยเยอะเหมือนกันคอนเทนต์เนี่ยก็จะมีในส่วนของเรื่องของการประมูลกิลครับพอเรา drop ของมาอะไรต่างๆแล้วก็สามารถนำมาประมูลกิลในหน้านี้ได้นั่นเองครับหน้าต่อไปครับก็คือการผลิตของกิลหน้าต่อไปก็คือในส่วนของเรื่องของบอสกิลบอสกิลก็จะมีแค่สองตัวตอนเลเวลอ่าตอนเลเวลกิลเลเวลสี่เลเวลกิลเลเวลหกนะครับก็จะสามารถลงกันได้นั่นเองนี่ก็จะเป็นระบบกิลแล้วก็จะอีกฟังก์ชันหนึ่งก็จะเป็นระบบตีบอสข้ามเซิร์ฟนั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ของกิลคอนเทนต์ของกิลจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับเกม ODIN ภาคนี้ระบบต่อมาครับก็คือระบบ dungeon ระบบ dungeon เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในส่วนของ Raid Boss นั่นเองครับ Raid Boss เราก็สามารถลงได้นะครับแต่ต้องทำเป็นตี้กับเพื่อนนะครับมันก็จะมีนะครับบอกระดับ ซี พี ของเราด้วย ถ้าในส่วนของเรื่องของระบบขั้นต่อไปเนี่ยเราจะไม่สามารถลงได้นะครับถ้า ซี พี ของเรายังไม่ถึงซึ่งในแต่ละ dungeon นะครับก็จะมีของ drop ให้กับเราซึ่งของวัตถุดิบสำคัญที่เอาไว้ใช้ในส่วนของการ craft ของหรืออุปกรณ์ฟ้านั่นเองครับในช่วงอันนี้ก็คือ dungeon แรกนะครับซึ่ง dungeon ต่างๆก็จะปลดล็อกตาม quest หลักยิ่งเราไต่ quest หลักไปสูงเท่าไหร่นะครับเราก็จะสามารถลง raid boss นะครับหนึ่งวันเราจะสามารถลงได้สามครั้งนะครับสำหรับ raid boss ตรงนี้นะครับต่อไปครับก็คือ dungeon ต่างๆหนึ่ง dungeon อุปกรณ์ครับที่เราสามารถเข้าไปฟาร์มได้ในชั้นต่างๆครับแต่ชั้นพวกนี้เราจำเป็นนะครับต้องมี ซี พี ด้วยเราจึงจะสามารถเข้าได้นะครับเราก็เห็นว่า ซี พี ของผมเนี่ยยังไม่ถึงเลยก็ตั้งแต่ขั้นต่ำนะครับชั้นหนึ่งเนี่ยก็คือตั้งแต่ สองหมื่น เลยนะครับต่อไปครับก็คือในส่วนของ dungeon ประจำวัน dungeon ตรงนี้ก็คือ dungeon อี พี เวลาเราลงไปครับเราก็จะได้ในส่วนของโกแล้วก็ อี พี ที่ค่อนข้างเยอะมากๆก็จะเป็น dungeon ปกตินะครับที่เราเคยลงเกือบทุกเกมเลย dungeon ต่อมาครับก็คือ dungeon การหาหิน orb กับหินตีบวกนั่นเองครับแล้วก็หินเวลาด้วยนะครับตัวนี้ก็ขายในตลาดได้ค่อนข้างพอสมควรนะครับตรงนี้นะระบบต่อมาครับก็คือระบบ arena ครับเราสามารถเข้าตี arena นะครับประจำวันได้ในตามเวลาต่างๆครับบ่ายโมง สิบแปดนาฬิกาสามทุ่มก็สามารถเข้าลงตรงนี้ได้เพื่อเอารางวัลเหรียญ arena ไปแลกของรางวัลนั่นเองครับสำหรับฟังก์ชันนี้ครับก็คือ Guild War นั่นแหละครับผมก็จะสามารถโจมตีกันโดยก็จะเขียนไว้เป็นโลกนะครับนี่นะก็จะเขียนไว้เป็นชื่อกิลของใครของมันนะครับตรงนี้นะก็จะเป็นแบบเหมือนปราสาทเมืองนะครับเอาไว้ทำ Guild War นะครับโจมตีกันแล้วก็จะมีการประมูลก่อนด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมีรางวัลของเพชรนะครับที่มีการประมูลก่อนแล้วก็บอกวันที่เวลา war นะครับ war วันไหนยังไงเวลาไหนนะครับตรงนี้ก็เป็นฟีเจอร์นะครับที่น่าสนใจที่สุดของตัวเกมแล้วโอเคครับก็เป็นการรีวิว Valhalla Rising ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ